เผยเทคนิคคลอดง่าย มีแรงเบ่ง มีน้ำนมไหลมาเทมา ก่อนคลอดควรทานอะไรบ้างให้ร่างกายพร้อมคลอดแข็งแรง ห้ามพลาด 7 เมนูนี้มาดูกันค่ะ แต่อย่าลืมเป็นกำลังใจทีมงาน ด้วยการกดไลค์คลิปนี้กันนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้แข็งแรงคลอดง่ายทุกคนเลยค่ะ ก่อนคลอดท้องโตอุ้ยอ้าย ทำอะไรก็ไม่ถนัด อยากให้คลอดง่ายก็ต้องใช้วิธีกินจริงไหมคะ กินอะไรให้คลอดง่าย กินอะไรให้น้ำนมเยอะ วันนี้เราคิดเมนูมาให้แล้วมาดูกันเลยค่ะ 1. สารพัดเมนูไข่ ในช่วงใกล้คลอด คุณแม่ควรทานไข่ให้ได้วันละ1ฟอง เพราะว่าในชีวิตจริงไม่ได้กรี๊ดแค่2ที แล้วคลอดง่ายเหมือนในละครนะคะ ดังนั้นไข่เพิ่มพลัง จึงเป็นอาหารที่ต้องซื้อติดตู้เย็นเลยล่ะค่ะ แนะนำให้คุณแม่ทานเป็นเมนูไข่ไขมันต่ำนะคะ เช่นไข่ต้มกับอกไก่ย่าง ไข่เจียวผักโขม 2. ต้มข่าไก่หัวปลี เมนูนี้ทำง่าย ทานง่าย หอมกะทิและเครื่องต้มยำ คุณแม่จะได้รับประโยชน์จากเนื้อไก่และหัวปลีที่มีธาตุเหล็กมาก แคลเซียมสูง ฟอสฟอรัส วิตามินอ e, เบต้าแคโรทีน ที่ช่วยบำรุงเลือดและผิวพรรณ ช่วยในการขับถ่าย และช่วยกระตุ้นการสร้างน้ำนมอีกด้วย 3. กุยช่ายผัดตับ ผัดกุยช่ายหรือว่าผัดดอกไม้กวาด ช่วยลดอาการคลื่นไส้อาเจียน เบื่ออาหาร มีวิตามิน โฟเลต แคลเซียม ฟอสฟอรัส เหล็ก วิตามินซี ช่วยในการขับน้ำนม ขับลม แก้ท้องอืด ช่วยให้ขับถ่ายง่ายอีกด้วยค่ะ และตับหมูยังช่วยเสริมธาตุเหล็กให้กับคุณแม่ เพราะว่าในระหว่างท้อง คุณแม่ควรได้รับธาตุเหล็กเป็น2เท่าจากปกติ ช่วยเสริมสร้างการทำงานของเม็ดเลือดแดง ทำให้มีออกซิเจนไปเลี้ยงทารกในครรภ์อย่างเพียงพอ และกรดโฟเลตในตับมีส่วนสำคัญในการพัฒนาระบบประสาทของลูกน้อยในครรภ์ค่ะ 4. ไก่ผัดขิง ขิงเป็นสมุนไพรที่มีรสชาติเผ็ดร้อนเหมาะกับแม่ท้องมากๆ ช่วยขับเหงื่อ ขับลม แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ช่วยให้เจริญอาหาร และทำให้ระบบทางเดินอาหารทำงานดีขึ้นค่ะ มีคุณค่าทางโปรตีน แคลเซียม ไขมัน ช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดได้ดี ทำให้น้ำนมไหลดีอีกด้วย 5. แกงฟักทอง ฟักทองมีสารอาหารสำคัญเพื่อบำรุงร่างกายจำนวนมาก ทั้งวิตามินต่างๆ เบต้าแคโรทีน ฟอสฟอรัส แคลเซียม โพแทสเซียม โซเดียม ธาตุเหล็ก มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยขับน้ำนม ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนัง เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด บรรเทาอาการปวดเมื่อยบริเวณข้อเข่าบั้นเอวค่ะ 6. น้ำซุปกระดูกหมู ในน้ำซุปต้มกระดูกหมูร้อนๆทานง่ายคล่องคอนั้น มีสารอาหารมากมาย ทั้งโปรตีน แคลเซียม ธาตุเหล็ก วิตามินต่างๆ รวมถึงคอลลาเจนในน้ำซุป ที่จะช่วยให้กล้ามเนื้อบริเวณชั้นผิวหนังยืดหยุ่นได้ดี จึงทำให้การคลอดนั้นผ่านไปอย่างรวดเร็วและเจ็บปวดน้อยลง ที่สำคัญเพิ่มพลังให้คุณแม่ได้อย่างดีมากเลยล่ะค่ะ 7. ข้าวแซลมอนย่าง โอเมก้า 3 จากแซลมอนนั้นมีประโยชน์กับลูกในท้องมาก และคาร์โบไฮเดรตก็เป็นแหล่งพลังงานหลักของร่างกาย ที่แม่ท้องจำเป็นต้องได้รับอย่างเพียงพอตลอดช่วงตั้งครรภ์ โดยเฉพาะในช่วงใกล้คลอด เพื่อให้ร่างกายแข็งแรง มีแหล่งพลังงานสะสมพร้อมใช้ จะได้มีแรงคลอดค่ะ แม่ท้องควรดื่มน้ำและพักผ่อนอย่างเพียงพอนะคะ และอาหารที่ควรทานจะต้องสดใหม่ สะอาด สลับเมนูกันไป เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารอย่างเพียงพอ ต่อพัฒนาการทารกให้รอบด้านตั้งแต่อยู่ในครรภ์ค่ะ เพราะแม่พร้อมทำทุกสิ่ง เพื่อลูกที่รักยิ่งกว่าใครๆ
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร